เออนั่งเก้าอี้ก่อนเด้อเออเอาที่ว่างก่อนเด้อสิเอา มีคนจัดการเลย อ่า เอาว่างรวดเอาว่างก็บ่เคยเห็น อ่าบางคนก็คือว่าเฒ่าก็ยังบ่ทันเคยเห็นเด้อ เออ เป็นจังไดน้อเสียงเสียง เออ อ่าติดต่อได้ไป อันติดต่อได้ก็ลองเสียงเบิ่งดูอ่าตัวเองเออ อ่านั่งนั่งมานั่งถวาย อ่าสักน้อยนะครับ
นามว่าพระศรีอริยเมตไตร สถิตอยู่เมื่อศาสนา ของพระพุทธเจ้า องค์ประเสริฐ สัพพัญญู พระสมณโคดม ครบถ้วนห้าพันปี ไปสู่อันตรธาน เทพเจ้าเหล่าเทวดา ในสี่แดนโลกธาตุจะประชุมกัน ไปอัญเชิญพระโพธิสัตว์ จากสวรรค์ชั้นดุสิต ลงมาถือกำเนิดเกิดเป็นมนุษย์ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แม้ว่าข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้เสวยสมบัติอันเป็นทิพย์ อยู่ในวิมานทิพย์วิมาน
แต่วันนี้นะผมก็มีความรู้สึกว่าเหมือนมีปาฏิหาริย์ยังไงคือผมกระวนกระวายอยากจะมาท่าน อยากจะมาที่วัดนี้ทั้งที่เมื่อเช้านี้นะผมมีงาน ถวาย เทียนไม่ถวายไอ้กฐินพระราชทานของวัดหนองแวงพระอารามหลวงพอเสร็จปุ๊บผมก็รีบบึงมาทันทีเลยทีนี้มาเพื่อที่จะมาทำการเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการสร้างวัดตั้งวัดนะครับผมตรงนี้ทีนี้วัดนี้นะครับที่จะสร้างได้ถ้าเกิด โดยตามระเบียบแล้วเนี่ยมันอย่างน้อยนะครับท่านจะต้องได้หกไร่ท่าน อย่างน้อย นะครับแต่ปัจจุบันนี้แม้แม้จะไม่ถึงหกไร่ก็สร้างได้ แต่จะเป็นของ ของนาง อภินันท์นางสาวอภินันท์นะครับ วงศาจันทร์กลับเป็นชื่อของนายคำ อะไรคำสันวงศาจันทร์ซึ่งเป็นพี่น้องกัน มีเนื้อที่ทั้งหมดสี่ไร่สองงานกับห้าสิบห้าตารางวา แต่ที่แรกเพิ่นจะถวายแค่สามไร่ถ้าถวายสามไร่มันไม่ถึงหก นะครับต้องให้เหตุผลแต่ทีนี้ท่านก็เลยก็ก็เป็นการมีการแบบที่จะ ดำเนินการนะพูดตรงๆเลยนะนะครับตรงนี้ก็คือว่าก็จะทำให้เสร็จหลังนั้นสรุปแล้วก็คือว่าเราก็เลยจะได้ที่ทั้งหมดหกไร่หนึ่งงานกับ เจ็ดสิบสี่จุดสาม ตารางวาตรงตามกฎหมายเปี้ยเลยนะครับก็จะประสบความสำเร็จเลยแล้วผมก็จะประชุมคณะกรรมการนะครับจะให้เสร็จภายในสิ้นเดือนสิ้นปีนี้ก็คือสิ้นเดือนธันวาไม่แน่สองอาทิตย์ที่อาจจะมีการประชุมแล้วก็ ดำเนินการนะครับประชุมเสร็จปุ๊บเสนอผู้ว่าให้เซ็นใบ อนุญาตสร้างวัดให้ถูกต้องตามกฎหมายทันทีเลยท่านปรบมือดังๆให้หน่อยครับ ค่ะวัดนี้ก็จะเป็นวัดที่เริ่มต้นในการที่จะทำให้ถูกต้องตามกฎหมายสมกับที่หลวงปู่ท่านได้นั่นไว้ซึ่งในตัวผมเองผมก็ไม่รู้จักหลวงปู่มาก่อนนะขณะที่นั่งทีนี้น้ำตาไหล นะครับเหมือนหลวงปู่มีมาโดนใจอะไรยังไงไม่รู้พูดถึงเรื่องหลวงปู่มาพูดนี้ตอนนี้น้ำตาก็จะไหลแล้วนะครับตื้นตันกับหลวงปู่นะครับทีแรกก็เอ๊ะมันไม่ถึงหกไร่ทำยังไงพอไปมาก็ขออนุโมทนากับคุณแม่ของนายคำสันวงศาจันทร์กับคุณแม่ของนางสาวอภินันท์วงศาจันทร์นะครับที่ได้ร่วมกันนะครับได้อนุโมทนานี้เราจะซื้อแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ขายให้เราก็ก็ก็ไม่มีที่จะมาเพิ่มได้แต่ที่มันมีแล้วนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุ
อ่าเชิญเชิญเชิญ
ครับท่าน คณะจังหวัดก็เซ็นให้หมดแล้วทั้งสร้างวัดตั้งวัดเซ็นให้หมดเลยโดยปกติคล้ายๆกับว่ามั่นกับแต่งเลยอ่ะ มั่นตอนตอนบ่ายโมงแต่งตอนบ่ายสี่โมงท่าน นะครับแล้วก็ได้
คุณประเดิมอาพินิน อบตของหนึ่งพัน
บน
เอาผ่านมา
นี่นี่ได้ตัวดัง
ตีเป็นราคาที่ดิน จำนวนสองแสนบาทอาจจะใจดีนับก็ได้ อาจจะลงมาสองแสนเลยก็ได้ในคืนนี้
พระสงฆ์ขาดสงฆ์แถวหลังหกร้อยบาท
ตัวนี้บ่บ่เพิ่นนั่นมันดันออกมา เออ ละ
สามเณร
ถวายสร้างวัดนี้
สามเณรสุพจน์วัดอุตสาหะสองร้อยบาท
เพื่อสร้างถนนสาธารณะให้คนใช้ สาม
อ่าคุณแม่นะครับอ่าหลายๆท่านกันนะครับ
เข้าของทานเตาอบนะ
อ่า
เอาใส่ถังเลยเห็นบ่
นะครับ ท่าน
ก็ยอง
คุณแม่อ่อนจันทร์นะครับแข็งแรงนะครับจากโนนแสนนะครับเออ หนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่า
ดีได้อธิษฐานได้หลายคน อธิษฐานครับ อธิษฐานดี
อ๋อคุณจะรำเนาะ ครับ อ่าต่อไปผมก็จะได้นับปัจจัยว่าได้เท่าไหร่แล้วก็จะได้ประกาศท่านนะครับการทำบุญซื้อที่ดินทำได้
เก้าหกสี่
ชาติ
แล้วก็เจ็ดแปด
นะครับผมอ่ะไปส่งแดงมาเลยนะครับ
ผมไปเปิดฝาโลงมึง
นี้เลยนะครับ
เก้าหกสี่เจ็ดแปดเก้าหกสี่เจ็ดแปดครับมันเขียนเป็นสามตัวครับ สองตัว
ทางดนตรีพร้อม
เก้าหกสี่
ดำเนินการนี้ได้นั่งร่ำ
ใกล้ๆกัน
แล้วซีเป็นตัวยืน หาใส่เอา
เจ็ดแปด
แปดมาที่หลัง
เอาเข้าไป
นางลำพนำใส่นางลำ
เขาไม่อยู่นี่แล้วไปแล้ว
ประกาศเป็นว่า อ่ามีผู้มาไป บริจาคเพิ่มเติมจากสุดท้ายคุณ ปริญญาหรือปริญดา เป็นยังก็มามาโดนเปิด อ่ามาโดนจำนวนหนึ่งพันบาทนะ แล้วก็ แม่เกณฑ์ ตั้งแกนคุณ น้อย หนึ่งพันบาท แม่สนิทเพิ่มจิตหนึ่งร้อยบาทพอสมัย พอท่องว่าอย่างน้อยพ่อจงล่ำ จำนวนห้าร้อยบาท
อยู่อำเภอ
ตามอยู่บนภาษาเข้ามา
เป็นเพื่อนที่อะไร
แต่มันมัน
แต่ว่าไหลไหลท่องอยู่ทำภูผาเขาปิดไปเป็นจังไดคือยัง ออกมาอย่างไหลท่อง
มันมีอันเดียว
เป็นท่องอย่างเป็นท่อง
มีแต่ของป่าใช่
เป็น
มีแต่ของป่าใช่
ผมมา อยู่อยู่จังหวัดใดครับ
ยังไม่ได้ที่
อยู่จังหวัดเลยผู้ได้สิกา ผู้ทองคำไหลเลย แต่ว่าเนี่ยหลวงปู่พังเนี่ยทองคำ
ก่อนอื่นเพื่อเป็นการ
ทองคำแท้
สัมมาคารวะต่อร่างสังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ขอบคุณ
ทองสุขปัญญาทโล หรือว่าหลวงปู่ใด ซึ่ง นอนนิ่งอยู่ในเตา
ผมเห็นอันถ่ายรูปบ่ได้ทุกที่เขา
อิตคาทาน
บ่
เบื้องหน้าของหมู่สงฆ์ และญาติโยม ชาววัด ป่านิมิตธรรม ชาวบ้านหนองผือ ชาวตำบลทุ่งโป่งชาวอำเภออุบลรัตน์และที่เดินทางมาจากพื้นที่ต่างๆในวันนี้ พวกเราจะได้ร่วมกันสัมมาคารวะต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อ แต่ว่าก่อนที่จะกล่าวคำสัมมาคารวะนั้น ถือโอกาสนำพระสงฆ์และญาติโยมได้ร่วมกันสวดบท สังฆคุณ โดยตั้งนะโมนอบน้อมต่อ องค์สมเด็จพระบรมศาสดาผู้เป็นครูของโลกโดยพร้อมเพรียงกัน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโต กสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จตาริปุริสายุคานิอาถปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโต โออาหุนายโยปาหุนายโยทาขินายโย กรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ทีนี้ว่าตามมหาเถเรปมาเทนะ
เทเรปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตัง
ปานัตเนนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ธรรมตุโนพันเต
ธรรมตุโนพันเต
มหาเถเรปมาเทนะ
มหาเถเรปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตัง
ปานัตเนนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ธรรมตุโนพันเต
ธรรมตุโนพันเต
มหาเถเรปมาเทนะ
มหาเถเรปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตัง
ปานัตเนนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ธรรมตุโนพันเต
ธรรมตุโนพันเต
โอกาสะขมามะพันเต
กาสะวามะภันเต
ข้าแต่ดวงจิตวิญญาณของหลวงปู่ทองสุข ปัญญาทโลหลวงปู่ใด โปรดรับรู้รับทราบ บัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายประกอบไปด้วยหมู่สงฆ์ และญาติโยม ได้มาสัมภาสัมมาคารวะต่อร่างสังขารของท่าน เพื่อที่จะประกอบพิธี ถวายเพลิงศพ ขอดวงจิตวิญญาณของท่านได้รับรู้รับทราบ หากวัจกรรมใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ล่วงเกินต่อท่านทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดี มีเจตนาก็ตามไม่มีเจตนาก็ตามต่อหน้าก็ตามลับหลังก็ตาม ขอหลวงพ่อ ได้ยกกรรมนั้นให้เป็นอโหสิกรรมแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และหากกรรมใดที่หลวงพ่อได้ล่วงเกินต่อหมู่สงฆ์และญาติโยม จะด้วยเจตนาหรือไม่มีเจตนา ต่อหน้าหรือลับหลัง ข้าพเจ้าทั้งหลายก็ยกกรรมนั้นให้เป็นอโหสิกรรมไม่ถือเป็นโทษไม่ถือเป็นโกรธไม่ถือเป็นผิดแก่กันและกัน ขอดวงจิตวิญญาณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อจงไปสู่สุคติในสัมปรายภพ และก็ขอบุญกุศลมงคลทั้งหลายจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดถึงญาติโยมให้อยู่ดีมีความสุขไม่เดือดร้อนไม่นอนทุกข์ เจริญด้วยสัพพิทพรชัยทั้งหกประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติจงทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
มาในจุดโป๊ะตื่นผู้
ที่พูดดิ
จุดผู้บ่ ตัวลอย เก็บไว้
ใช่ละซุ่มจุดพู
นิมนต์ร่วมกันสวดเหตุปัจจโยพร้อมๆกันนะครับ เหตุปัจจโย อารามณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโย ตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโย อุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโย วนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโย ระปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโย อวิคตปัจจโย
เอาผู้ขึ้นเลยเด้อผู้ได้ล่ะ ปล่อยโค้งกับปล่อย ผู้ลอยนัดผู้เด้อเด้อผู้ลอยนัด ว่าล่ม ตามมาติเจ็บไปนิดไปเรื่อยๆ
กินไล่ด่ากันดีใช่ปะ
มาจากหนองคาย
ครับเนี่ย
นี่เดือนธันวาคมเกี่ยวขึ้นไปเขา ภาคเหนือหมดครับ อ่ะ เจ้า เจ้าของที่ อ่า เอาเจ้าของให้ท่าน เอามารับปัจจัยเจ้าของที่
ยายยง ยายยงมีสายมานี่มาอาจารย์สิว่าปัจจัย บุญล้วนๆได้บ่ดี ยายอ่อนสิโอ้ยายอ่อนมา มีคนหลวงพ่อรองอำเภอมามาพี่มา
เอาดูว่าไม่ไม่ไม่เมนนะเอาดูเอา แต่พี่น้องดูเอาเองเด้อ
ตอนที่เพิ่น
พูดแสดงว่าใส่น้ำมันเยอะ ยังไม่ใช่
เสียบอยู่ อืม
มึงปล่อยร้อยมึงปล่อยเอาเองเด้อไม่เกี่ยวแล้ว
เดี๋ยวพากันคิดยากอยู่ที่แรกเนาะบ่เคยเห็นจักเที่ย ว่ามันสิเผาฆ่าหันเลย มานั่นล่ะเอาใส่ ถังอบแบบนี้เนาะโอ้ย ผมก็เห็นเนาะ
เออมันหลายรีดเด้อ